ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะทุกคน อู้ วันนี้ หมอกลงจัดเลย อู้ หกโมงกว่าแล้วยังมืดเลย หมอกเต็มเลยค่ะ วันนี้เจ๊แคทมาจากธุระก็เลยแวะนอนที่รีสอร์ท รีสอร์ทเจ๊แคทเอง อู้ ตื่นเช้ามาตกใจเลย หมอก มืดเลยค่ะ เวลาตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วอ่ะ ว้าว โอ้ยหนาว คืนกลับจากธุระก็เลยแวะนอนนี่เลย นอนออฟฟิศเลย ไม่มีใครเฝ้า โอ้ ทำไมหมอกเยอะจังเลย เนี่ยดูก่อนรอบๆพี่ตินตื่นไปอย่างนอก ตินออกไปแล้ว เหลือดำไข่อยู่ อ้ำพี่อ้ำ ว้าว ทำไมหมอกมืดเลยอะ ออกไปแล้วค่ะ ลูกค้าออกไป เกือบหมดแล้วแหละ อู้อู้อู้ หมอกมืดเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะพักได้นะคะ รีสอร์ทเจ๊แคทเองค่ะ เนี่ยออฟฟิศเจ๊แคทก็อยู่ตรงนี้ โอ้ยหนาว ว้าย จะเจ็ดโมงแล้วหมอกยังมืดอยู่เลย เรามาถ่ายให้ดูบรรยากาศทุ่งนาเนาะ รีสอร์ทเจ๊แคทจะอยู่ติดทุ่งนา อยู่หลังบ้านค่ะ บ้านจะอยู่ติดถนนสี่เลน อันตรายอะ
นี่มามาจม
เออสนอมเตอร์ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นติดทุ่งนา โอ้ หมอกลงจัดมาก นี่ค่ะ บรรยากาศข้างๆรีสอร์ทจะเป็นทุ่งนาเลยค่ะ จะเป็นทุ่งนา ติดทุ่งนาเลยค่ะ เลยไปอีกสักซอยหนึ่งก็จะเป็น นาของเจ๊แคทจะทำเป็น ที่พักผ่อนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ นิดนึง ออกจากรีสอร์ทไปหน่อยเดียว ตรงนี้ก็จะ ติดถนนสี่เลน หาไม่ยากค่ะ ผ่านมาเส้นสองสองหก จากสุรินทร์มาก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโล จะอยู่ด้านซ้ายมือ เข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรจากถนนใหญ่ หรือว่าจะเข้าจากหน้าบ้านก็ได้ค่ะ จาก ที่ร้าน ร้านจะติดถนนเลย เข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง แปด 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 หาเจ๊แคทโดยตรงเลยเนาะ นี่ค่ะ ออฟฟิศจะเป็นอย่างเงี้ย เมื่อคืนกลับจากธุระ ก็เลยแวะนอนนี่เลย ก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย ไม่ไกลค่ะ ตรงนี้นิดเดียวเองเข้ามา มานิดเดียวก็ จะมีที่พัก มันเป็นบ้านพักแบบ ธรรมดาธรรมดาเนาะ ของมัน รีสอร์ทบ้านนอก ไม่ได้มีหรูหราอะไร แต่พอพักได้อยู่ค่ะ ขอแค่ที่นอนสะอาดสะอาดนุ่มๆก็นอนได้แล้ว นี่ค่ะ เวลาตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงอยู่แล้ว หมอกยังไม่จางเลย ค่ะ ออกไปจะเห็นถนนแค่ประมาณ ห้าหกสิบ เมตร นี่ค่ะ ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้ดูยามเช้าๆบ้าง ไม่เคยได้ถ่ายลงเลย วันนี้ตื่นมาเห็นหมอกหนาจัดก็เลยอยากถ่าย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแคทจะแต่งตัวออกไป หน้าร้านกัน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ